2564学年度第二学期科任科总复习1แบบทบทวนวิชาภาษาจีนครั้งที่ 1 หน่วยการเรียนรู้ วิชาสนทนาภาษาจีน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 ก่อนอื่นเด็กๆอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ2564学年度第二学期科任科总复习1幼儿一年ให้เด็กๆเขียนห้องของตัวเองลงไป /1ให้เขียนเลข1/2ให้เขียนเลข2ซิ่งหมิงให้เด็กๆเขียนชื่อของตัวเอง จั่วเฮ่าให้เขียนเลขที่หรือลำดับที่ในห้องเรียน一用圆圈画上正确的电器คำสั่งที่ 1 จงวงกลมรูปภาพที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ข้อที่ 1 รูปที่ 1 จี้ส่วนจี เครื่องคิดเลข รูปที่ 2 เตี้ยนหัวโทรศัพท์ รูปที่ 3 สั้นจื่อพัด รูปที่เป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าก็คือเตี้ยนหัว ได้วงกลมให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่ 2 รูปที่ 1 ปี้จงนาฬิกาแขวน รูปที่ 2 เซียงจื่อกล่อง รูปที่ 3 คงเถียวแอร์ เด็กๆคิดว่ารูปไหนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 รูปที่ 1 เตี้ยนซื่อโทรทัศน์ รูปที่ 2 อีกุ้ย ตู้เสื้อผ้า รูปที่ 3 ซูเจี้ย ชั้นวางหนังสือ รูปไหนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะข้อที่ 4 รูปที่ 1 จัวจื่อโต๊ะ รูปที่ 2 ปิงเซียงตู้เย็น รูปที่ 3 อี่จือ เก้าอี้ เด็กๆคิดว่ารูปไหนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคะ วงกลมเลยค่ะ ข้อที่ 5 รูปที่ 1 สูเปี่ยว เมาส์ รูปที่ 2 หลันหยา เอ๋อจี้ หูฟังบลูทูธ รูปที่ 3 เตี้ยนเหน่า คอมพิวเตอร์ คิดว่าไหนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 6 รูปที่ 1 เตี้ยนสั้น พัดลม รูปที่ 2 กัว หม้อ รูปที่ 3 เจียนกัว กระทะทอด รูปไหนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าคะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ 二用圆圈画上正确的水果คำสั่งที่ 2 จงวงกลมรูปภาพที่เป็นผลไม้ ข้อที่ 1 รูปที่ 1 หนิงเหมิง มะนาว รูปที่ 2 ซีกัว แตงโม รูปที่ 3 ฮัว ดอกไม้ รูปที่เป็นผลไม้คือซีกัว ได้วงกลมให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างในข้อที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่ 2 รูปที่ 1 เซียงเจียว กล้วยหอม รูปที่ 2 หงชงโถ หอมหัวแดง รูปที่ 3 หูหลัวปอ แครอท รูปไหนเป็นรูปผลไม้คะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 3 รูปที่ 1 เถียนเจียว พริกหวาน รูปที่ 2 เฉิงจื่อ ส้ม รูปที่ 3 อี้หมี่ ข้าวโพด รูปไหนเป็นรูปผลไม้คะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ข้อที่ 4 รูปที่ 1 ไปใช่ผักกาดขาว รูปที่ 2 หมอกูเห็ด รูปที่ 3 เฉาเหมย สตรอเบอรี่ เด็กๆคิดว่ารูปไหนเป็นรูปผลไม้คะ วงกลมเลยค่ะ ข้อที่ 5 รูปที่ 1 ผูเถาองุ่น รูปที่ 2 เฉียจื่อ มะเขือ รูปที่ 3 หนันกัว ฟักทอง รูปไหนเป็นรูปผลไม้คะ เด็กๆวงกลมเลยค่ะ ข้อที่ 6 รูปที่ 1 ซีหลันฮัว บรอกโคลี รูปที่ 2 ปัวหลัว สับปะรด รูปที่ 3 ซีหงซื่อ มะเขือเทศ เด็กๆคิดว่ารูปไหนเป็นรูปผลไม้คะ วงกลมเลยค่ะ三听后选择正确的动物คำสั่งที่ 3 ฟังคำศัพท์และวงกลมรูปภาพให้ถูกต้อง ข้อที่ 1 รูปที่ 1 เหลาหู เสือ รูปที่ 2 จู หมู รูปที่ 3 โหจือ ลิง คำศัพท์ที่ให้วงกลมคือโหจื่อ ลิง ได้วงกลมเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่ 2 รูปที่ 1 ต้าเซี่ยง ช้าง รูปที่ 2 หมา ม้า รูปที่ 3 หยาง แพะ คำศัพท์ที่ให้วงกลมคือต้าเซี่ยง ต่อไปข้อที่ 3 รูปที่ 1 หนิว วัว รูปที่ 2 เสียวโก่ ลูกสุนัข รูปที่ 3 หูเตี๋ย ผีเสื้อ คำศัพท์ที่ให้วงกลมคือ เสียวโก่ ข้อที่ 4 รูปที่ 1 อูกุย เต่า รูปที่ 2 ชิงวา กบ รูปที่ 3 ทู่จื่อ กระต่าย คำศัพท์ที่ให้วงกลมคือ ทู่จื่อ ต่อไปข้อที่ 5 รูปที่ 1 ซือจื่อ สิงโต รูปที่ 2 ฉงเมา หมีแพนด้า รูปที่ 3 ฉางจิ่งลู่ ยีราฟ คำศัพท์ที่ให้วงกลมคือ ฉงเมา ต่อไปข้อที่ 6 เสี่ยวเมา ลูกแมว รูปที่ 2 จี ไก่ รูปที่ 3 เหนี่ยว นก คำศัพท์ที่ให้วงกลมคือ เสี่ยวเมา 四选择你听到的图片 คำสั่งที่ 4 เลือกวงกลมรูปภาพที่ได้ยิน ข้อที่ 1 รูปที่ 1 เหยียเยีย รูปที่ 2 ไหนใน รูปภาพที่ให้วงกลมคือ ไหนใน ได้วงกลมรูปภาพให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างในข้อที่ 1 แล้วนะคะ ต่อไปเรามาทำข้อที่ 2 รูปที่ 1 ป้าป่ะ รูปที่ 2 มาม่า รูปภาพที่ให้วงกลมคือ ป้าป่ะ ต่อไปข้อที่ 3 รูปที่ 1 เกอเกอ รูปที่ 2 ตีตี รูปภาพที่ให้วงกลมคือ เกอเกอ ข้อที่ 4 รูปที่ 1 เจียเจีย รูปที่ 2 เมยเหมย รูปภาพที่ให้วงกลมคือ เมยเหมย ข้อที่ 5 รูปที่ 1 เหล่าซื่อ รูปที่ 2 เสียเซิง รูปภาพที่ให้วงกลมคือ เหล่าซื่อ ข้อที่ 6 รูปที่ 1 อีเซิง รูปที่ 2 ฮู้สื่อ รูปภาพที่ให้วงกลมคือ อีเซิง 五选择你听到的词语填空คำสั่งที่ 5 เลือกวงกลมคำศัพท์ที่ได้ยินและนำมาเติมให้เรียบร้อย ข้อที่ 1 เรามาดู A กับ B กันก่อนนะคะ A sun B สุย ข้อที่ 1 ตัวที่ 1 คือยื่อ ตัวที่ 2 เย่คำศัพท์ที่ให้เติมคือ sun ก็คือวงกลมข้อ A ได้ทำเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วนะคะ ต่อไปข้อ 2 A เซี่ย B ซั่ง ข้อ 2 ตัวที่ 1 คือต้า ตัวที่ 2 คือเสี่ยว คำศัพท์ที่ให้เติมคือ ซั่ง เด็กๆคิดว่าเป็น A หรือ B คะ วงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อ 3 A เทียน B หวิน ข้อ 3 ตัวที่ 1 คือซัน ตัวที่ 2 คือมู่ คำศัพท์ที่ให้วงกลมคือหวิน เด็กๆคิดว่า A หรือ B คะวงกลมเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 A เฉียน B โฮคำศัพท์ตัวที่ 1 คือ จั่ว คำที่ 2 โย่คำศัพท์ที่ให้เติมคือ เฉียน เด็กๆคิดว่า A หรือ B คะวงกลมเลยค่ะ